สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะสวัสดีครับ ยินกัน สวัสดียามบ่ายแก่ๆนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกสักนิดนึง นะครับ อืม ตรงนี้ก็ร่มรื่นดีนะฮะ แล้วก็มีคนมาตกปลาด้วยอะไรด้วยนะครับก็เป็นอ่างเก็บน้ำเดี๋ยวเปิดวิวให้ท่านดู นะครับเดี๋ยวเปิดวิวด้านหน้านะครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ สวยไหมฮะนะครับถ้าน้ำเต็มมันจะเยอะมากเลยน้ำเต็มมากกว่านี้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับนี่ แล้วก็จะมีพี่ๆน้องๆชาวบ้านชาว ไร่อยู่แถวนี้นะฮะก็มาเอาวัวมาเลี้ยง เห็นไหมครับเอาวัวมาเลี้ยงนะครับวันนี้ท้องฟ้าก็แจ่มใสหลังจากที่ฝนตกหนักไปแล้วเมื่อสักครู่นะฮะ นะครับ นี่ฮะ นะครับแล้วนี่ฮะนี่ฮะผืนน้ำ นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลย อ่าวันนี้นะฮะหลังจากที่เมื่อเช้านี้เองนะครับ สวัสดีนะครับคุณศรีนวลนะฮะเมื่อเช้านี้ที่ผม คิดถึงบ้านแหละครับ <laughs> คุณลุลาคิดถึงบ้านนะฮะ เมื่อเช้านี้ที่ผมมีโอกาสได้รับเงินนะครับโชคลาภลอยมาจากทางลีอา ทีมงานลีอาได้มามอบให้กับทางผมนะฮะ วันนี้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออหลังจากที่เราได้รับ โชคแล้วนะครับน่าจะทำบุญซะบ้าง นะครับวันนี้ก็เลยขับรถนะครับขับรถมาทางเต่างอย นะครับก็เลยแวะที่ตลาดเต่างอยนะครับแล้วก็บังเอิญเดินเข้าไปในตลาดนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเปิดกล้องหน้าให้ท่านดูกันนะฮะ นี่ครับนี่นี่ฮะได้ปลามาถุงหนึ่งครับนี่ ปลาถุงหนึ่งเห็นไหมครับปลา เห็นไหมปลา อันนี้ก็ปลาครับพี่น้องครับปลา เห็นไหมครับปลาครับปลาหมอครับเนาะ นะครับทีนี้ ก็ พูดง่ายๆคือก็อยากทำบุญ นะครับก็อยากทำบุญนะฮะแล้วก็หลังจากได้ โชคลาภมาแล้วก็อยากทำบุญเป็นการอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะครับแล้วก็ทางคนที่เขาอาจจะ ไม่ชอบเรานะครับแล้วก็เกลียดเรา นะครับเผื่ออานิสงส์ผลบุญที่ทำในวันนี้จะได้ส่งผลให้เขา สบายใจขึ้นนะครับ นะครับทุกท่านดูนะฮะนี่ดูบรรยากาศนะฮะอ่างเก็บน้ำ นี่อ่างเก็บน้ำครับดูนะฮะ เนี่ยอ่างเก็บน้ำก็ อย่างที่อย่างที่ผมพูดนะฮะจะมีคนตกปลาเห็นไหมครับเห็นไหมนู้นนะครับมีคนตกปลา ตรงนี้ก็มีคนตกปลา นะครับตรงนี้ก็มีคนตกปลาครับนะครับ นะฮะผมก็ มีหน้าที่ปล่อยก็ปล่อยไป นะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิษฐานจิตก่อนอธิษฐานก่อนนะฮะ อธิษฐานก่อนนะครับเดี๋ยวอธิษฐานนิดนึงนี่ครับเอ้ย <coughs> นี่ครับดู ปลาของผมนะฮะนี่ปลาของผม อ่ะผมจะหลับตาอธิษฐานนะครับ มารับ บุญกุศลนะครับมารับสิ่งดีๆไปนะฮะ ผมจะอธิษฐานสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านะครับ นี่ครับหลังจากนั้นผมก็ ค่อยๆเดินลงไปไม่รู้จะจมเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวจะลองดูนะครับจะลองผลักมันลงไปดูว่า อ่ะไป นะ เดี๋ยวนะเอาให้ใกล้น้ำที่สุด เอ้ย ลองดูครับเปิดกล้องนะเปิดกล้องนะเปิดกล้องนะ เห็นไหมครับนี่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  เห็นไหมครับเห็นไหมครับมันจะไปแล้วครับมันเห็นน้ำ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวไล่มันก่อนไล่มันก่อนไป ไปดู หาไม้หาไม้ก่อน เดี๋ยวมันไปแล้วนะไปแล้วครับ ไปแล้วหนึ่งครับไปแล้วหนึ่ง นี่อีกตัวครับนู่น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 ดูเนี่ยนู่น นี่ครับเนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปอีกหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้อีกหนึ่งครับนี่ดู ดูมันดิ้นนะครับนี่ดูมันดิ้นรน ดูฮะดูดิ ไปเลยไปเลยพี่ไป ไปเลย คนปล่อยก็ปล่อยนะครับคนจับก็จับ อ้าว ท่านดูนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับไปแล้วครับมันไปแล้วครับเดี๋ยวจะปล่อยไป นะครับ ดูนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมโอ้ไปแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับดูดิครับ เห็นไหมครับดูครับเป็นไง มันดิ้นเอาตัวรอดนะครับเนี่ย เดี๋ยวหาไม้เขี่ยมไปไกลๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาไม้ที่นึงกัน เจอแล้วไม้เล็กๆ ไป มาดู <laughs> ดูนะฮะทุกท่านเห็นไหมครับ นะเห็นไหมครับไปแล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปหาไม้ก่อนหาไม้ใหญ่ หาไม้ใหญ่กว่านี้นิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึง เดี๋ยวผมหาไม้ก่อนนะครับเดี๋ยวนะ หาไม้นิดนึง หาไม้นิดนึง มันก็จะมีคนมาตกนะครับ ทีนี้เราปล่อยแล้วนะครับเราก็คงจะพูดอะไรไม่ได้ นะครับชาวบ้านชาวช่องเขาคงมาตก นะครับเพียงแต่ว่า ทุกท่านดูตรงนั้นนะครับนี่ เห็นไหมครับเดี๋ยวจะฉายดูนะครับ มีคนรอตกอยู่ตรงนั้นเห็นไหมครับตรงพุ่มไม้ แล้วก็ตรงนู้นนะครับเสื้อสีฟ้าเห็นไหมครับยืนรอตก นะครับ นะครับส่วนตัวเรา มีหน้าที่ให้ชีวิตครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับนะฮะ นะครับขอบคุณนะฮะพี่ส่วนตัวเรามีหน้าที่ให้ชีวิต นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องของเวรกรรม นะครับนะครับหลายคนก็มีเหตุปัจจัย ไม่ได้ถูกหวยครับคุณอรไทยครับได้เงินโบนัสพิเศษจากลีอาครับ นะได้เงินโบนัสพิเศษจากลีอาก็เลยขับรถผ่านตลาด พอผ่านตลาดแล้วรู้สึกอยากจะทำบุญครับอยากทำบุญก็เลยเดินไปซื้อปลาหมดกะละมังเลยครับของคุณยายคนหนึ่งยายในกะละมังนี้โลเท่าไหร่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบปุ๊บก็เหมาทั้งกะละมังครับประมาณห้ากิโลนะครับแล้วก็มีปลาหมออีกประมาณโลกว่าๆก็หกโล หกโลกว่าๆจริงๆอยากจะมากกว่านั้นนะครับเพียงแต่ว่า เป็นการตั้งจิตอธิษฐานว่าเออถ้าเดินไปเจอร้านไหนเอาร้านนั้นเลย นะครับแบบเราไม่เมื่อเราไม่เลือกอะครับนะเราไม่เลือกครับเราก็เอาเลยนะครับ ทีนี้ สุดสุดแล้วแต่บุญกรรมครับเพราะผมมีหน้าที่ปล่อยให้ชีวิตส่วนใครจะตกไปทานไป เอ่อไปเลี้ยงดูครอบครัวตัวเองหรือว่าเป็นเป็นเป็นกรรมของพี่ปลา อันนั้นพี่ปลาก็ต้องว่ากันไป นะครับในเมื่อผมช่วยแล้วก็เป็นเรื่องของการให้ชีวิตแค่นั้นเอง นะครับส่วนเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องของแต่ละคนไปเป็นเป็นกรรมุนาวัตตีโลโก นะครับสัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรมครับนะฮะแต่ผมจะให้ท่านดูบรรยากาศรอบๆอีกทีนะฮะ นะครับเดี๋ยวนะฮะนี่ฮะทุกท่านนี่ฮะ เป็นไงครับมันน่าจะอยู่ได้นะครับตรงนี้มันอยู่ตรงนั้น เห็นไหมครับเหลืออีกสองตัวเห็นไหมครับ อีกสองตัวยังไม่ไปนะครับแล้วก็มีคนยืนอยู่ตรงนู้นตกปลาอยู่นู่นนะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็มีคนตกปลาแล้วก็มีชาวบ้านชาวช่องมาหาปลา นะฮะมีชาวบ้านชาวช่องมาหาปลานะครับ นะเดี๋ยวจะเขี่ยมันไป เดี๋ยวจะเขี่ยมันไป ไอ้ลูก ไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับ เดี๋ยวเขาเห็นครับนี่ตรงนู้นก็มีครับ นะ ตรงนี้มีสาหร่ายเยอะมากครับเห็นไหมครับทุกท่าน น่าจะเป็นแหล่งพักพิงได้แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เรามีหน้าที่ให้ชีวิตครับนะครับส่วนคนที่จะมีหน้าที่เอาไป ก็เป็นไปตามกรรมแต่ละคนนะครับแต่เราว่าเขาไม่ได้ครับมันเป็นวิถีชีวิตชนบท ถ้าเขาไม่มาตกปลากินแล้วลูกเขาจะอะไรกินนะฮะถูกไหมครับ ส่วนตัวเราเองมีหน้าที่ปล่อยก็คือปล่อยนะครับจบหน้าที่สาธุอนุโมทามิครับจบเลย นะครับนี่ผมสอนให้ท่านดูอีกทีนะ สอนให้ท่านดูอีกทีนะนี่ฮะเมื่อกี้อุตส่าห์แอบเงียบๆเดินลงมานะ นี่ฮะไปแล้วครับเรียบร้อย นะครับไปแล้วครับเรียบร้อยครับนี่นี่นี่ครับไปแล้วครับ นะครับผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับหมดแล้วครับไปแล้วครับ นะครับนี่โอเค นะฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะเหมาอีก นะครับ ผมมีความรู้สึกว่ายิ่งเราทำบุญแล้วเราก็ยิ่งสบายใจ เงินทองที่เราได้มาจากการที่มี เอฟ ซี นะครับให้ความรักความเมตตาอนุเคราะห์ช่วยซื้อรีอาซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆทุกอย่างนะฮะ ก็นี่ฮะเป็นเงินส่วนหนึ่งที่กลับมาทำบุญ นะครับ เดี๋ยวเอาวิวให้ท่านดูด้วยดีกว่าจะได้สวยๆน่าสวยไหมฮะ นะครับก็เป็นเงินที่กลับมาทำบุญครับ จะทำน้อยทำมากแล้วแต่โอกาสแล้วแต่วาระ นะครับแล้วก็แล้วแต่ดวงของปลาเหล่านั้นด้วย นะครับ นะฮะท่านดูเลยฮะนะฮะอ่างเก็บน้ำนะฮะท่านดูนะฮะ เดี๋ยวเปิดหน้ากล้องให้ท่านดูทีจะได้เห็นความงามจริงๆ เดี๋ยวนะ ปูนล่ะค่ะนะอ่างเก็บน้ำใหญ่มากนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับตรงนู้นมีคนตกปลาอยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมีคนตกปลาอยู่ นะครับมีคนตกปลาอยู่ แล้วก็ทางนู้นก็มีครับ นะคุณลุลาบอกว่า คิดถึง คิดถึงประเทศไทยคิดถึงบ้านแล้วครับอยากกลับมา วิวสวยมากเลยค่ะอันนี้อ่างเก็บน้ำนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก เดี๋ยวผมจะมีภาพอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ให้ท่านดูอีกผมชอบไปดู ท้องฟ้าดูดูผืนน้ำตามอ่างอ่างเก็บน้ำมันก็สวยดีตามอ่าตามธรรมชาติของมัน นะครับนี่ฮะท่านท่านดูท้องฟ้านะครับท้องฟ้าสดใส แดดแรงมากนะครับนี่นี่นี่ท่านดูดิครับ แล้วเมื่อกี้ผมปล่อยตรงนี้ครับมันไปแล้วครับมันไปหมดแล้วครับ ผมกระซิบมันแล้วครับพี่ปามุดดินไปเลย นะครับอย่ามาตกเป็นเหยื่อใครอีกนะ นะฮะเอาชีวิตรอดแล้วนะ ผมบอกเอาชีวิตรอดแล้ว ผมปล่อยให้แล้ว หลุดมาจากกะละมังแล้ว นะครับที่เหลือก็ สุดแล้วแต่บุญกรรมของท่านแล้วกัน เมื่อกี้นี้ผมก็ฝากแม่พระคงคาแม่พระธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนี้แล้วว่าให้ดูแลเขาแล้วกัน แต่ถ้าคนเราหมดบุญแล้วก็คือหมดบุญ นะครับหมดแล้วก็หมดบุญครับแต่ถ้ายังมีบุญอยู่ก็ใช้ชีวิตต่อไป นะฮะนะครับใช้ชีวิตต่อไปผมก็ มีหน้าที่อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้คือให้ชีวิต นะครับสาธุทุกท่านนะครับคุณสุธิดานะครับคุณธนพรนะฮะ คือมันจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยอยู่ที่บุญกรรมมันนะฮะมันไม่เกี่ยวกับเราแล้วครับเรามีหน้าที่ให้ชีวิตแล้วทุกท่านครับ ให้ชีวิตแล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องของพวกเขาแล้วนะครับเป็นเรื่องของพวกเขาแล้ว อ่าโอเค ก็ มาไลฟ์สดแบบ ชีวิตแบบธรรมชาติให้ท่านได้ดูอะฮะ อ่าเพื่อให้ท่านได้เห็นว่าเออ โอ้เป็นทนายมันก็เครียดนะ แต่หลังจากที่ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากกกอกแล้วนะฮะ เรียนรู้ถึงความดีความไม่ดี เอ่อเรียนรู้ถึงความชั่วร้ายต่างๆนานาแล้วนะครับมันทำให้เราปล่อยวาง โหเหงื่อนะนี่เหงื่อนะ เสียเหงื่อเพราะทำบุญดีกว่าเสียเหงื่อเพราะยาเสพติดนะฮะ <laughs> นะฮะ สวัสดีนะครับพี่ขวัญนภานะครับคุณแพทนะฮะ คุณเดชานะครับอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับทางรูทีนแซดบายมั่งมี ทีมบายมั่งมีเขาเปิดช็อปนะครับที่หน้าบ้านลุงพลนะครับก็ไปติดตามดู ตอนช่วงเก้าโมงเช้าเดี๋ยวผมจะไปร่วมงานนะครับเห็นก็บอกให้เชิญไปเดี๋ยวดูก่อน นะครับนะ เออมันมืดไปหน่อยหนึ่งอ่ะแสงตรงนี้ดีกว่าเน้นแน่แน่เป็นไงครับ นะครับสาธุค่ะนะครับคุณสุปานีสาธุสวัสดีครับคุณชมนะฮะ อ่าคุณสุดใจนะครับคุณตาลีนานะครับ อ่าพารดีนะครับนะฮะ คือการให้ชีวิตการให้ข้าวหมา ให้ข้าว แมว ให้อาหารนกอาหารปลาเหล่านี้เป็นบุญกุศลหมด แม้อาจจะไม่ใช่ถือว่าเป็นบุญกุศลที่สูงสุดแต่ก็เป็นการสร้างทานบารมีอย่างหนึ่งผมอยากให้ทุกท่านค่อยๆหยอด หยอดบุญลงไปเหมือนการหยอดเหรียญ แม้มูลค่าการทำบุญจะเป็นเหมือนกับเหรียญบาทหนึ่งเหรียญหยอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเต็มกระปุกครับ นะครับอาจจะไม่ได้บุญใหญ่ มากมายเหมือนกับที่เขาว่ากัน แต่ท่านลองมาทำแบบผมดิครับเนี่ยมันไปนู่นแล้วครับมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปนู่นแล้วครับ นะครับเรารู้สึกว่ามันสบายใจ นะครับมันสบายใจแล้วมันก็ ทำให้เรารู้สึกว่าเรา ลดละความอาฆาตพยาบาทนะครับลดละความเกลียด นะครับลดละความชังนะครับหลายๆท่านลองมาทำแบบผมดูก็แล้วกัน นะครับถ้ามีโอกาสแล้ว ก็ทำบุญทำทานไม่จำเป็นต้องปล่อยปลาก็ได้อาจจะไปเลี้ยงอาหารหมา หรือจริงๆแล้วการให้ทานกับคนเป็นบุญกุศลสูงเหมือนกันเช่นเด็กกำพร้า ผู้เฒ่าผู้แก่ตามโรงพยาบาลนะครับหรือเด็กนักเรียนตามโรงเรียนที่ต้องการ อุปกรณ์การเรียนต่างๆท่านไปมอบได้นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เองก็เป็นช่วงของโควิด สถานพยาบาลต่างๆโรงพยาบาลก็ต้องการครับ นะครับนะฮะ อ่าสวยๆ สวัสดีครับพี่แนนสวัสดีครับมือปืนรับจ้างสวัสดีค่ะท่านทนายสวัสดีครับคุณมือปืนรับจ้างนะฮะ โอเคคิดว่ามันคงเอาตัวรอดแล้วล่ะครับ โอ้ตัวรอดแล้ว ไปแล้วไปแล้วนี่ครับมันไปแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดมี นักล่ามาแถวนี้ก็ช่วยไม่ได้จริงๆครับ แต่ว่าตรงนี้มันมีมันมีวัชพืชเยอะนี่ท่านดูนะ ท่านดูนะครับ เห็นไหม มันมีพวกอะไรอ่ะสาหร่ายมีหญ้ามีอะไรเยอะเนี่ย ซึ่งตรงนี้นักตกปลาอาจจะไม่ชอบ นะครับนักตกปลาจะไม่ชอบ เวลาตีเบ็ดลงไปแล้วนะมันเบ็ดมันจะติด นั่นนะกระโดดเห็นไหมครับเห็นไหมครับมันคงดีใจนะน่าจะเป็นของผมนะที่ปล่อยลงไปเมื่อสักครู่ นะฮะ นะฮะเนี่ยมันไปแล้วครับ เนี่ยไปแล้วครับจากที่จุดนี้ นะครับ อ๋อท่านพระตั้ม ไลฟ์สดอยู่นะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรครับนู่นนะกระโดดอีกแล้วครับนู่น นะครับนู่นกระโดดอีกแล้วเนี่ย นะฮะ นะฮะ นะครับ แต่ถ้าผมบวชนี่ไม่ยากนะฮะ ถ้าผมบวชนี่ <laughs> ถ้าผมบวชนี่ไม่ยากนะฮะ ไม่ต้องโกนผมครับเอาจีวรห่มได้เลยครับโกนคิ้ว <laughs> นะ นะครับเพราะท่านท่านจะคุ้นเคยกับ ภาพลักษณ์ของการที่ หัวโล้นๆไม่มีผมอยู่แล้วนะครับถ้าผมบวชนี่ไม่ยากเลยครับนุ่งนุ่งเหลืองเข้าวัดได้เลยครับไม่ต้องโกนฮะ นะฮะ นะครับใส่ผ้าจีวรเลยค่ะนะเรียบร้อยเลยครับไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับ อ่าสวัสดีแม่อุ้มนะฮะสวัสดีคุณรัชนกอะไรมาแล้วเนี่ยมันว่ายแล้วครับเนี่ยมันว่ายไปผมเห็นอยู่ ผมเห็นอยู่นะครับ นะฮะอ่ะโอเค นะครับทุกท่านฮะเอาอย่างนี้นะเอาเท่านี้นะเรามาร่วมบุญกันเป็นช่วงๆ เดี๋ยวมีอะไรดีๆผมก็ ถ้าบวชเป็นเจ้าวาดเลย <laughs> เป็นพระครูพระครู นะพระสมเกียรติเลยนะฮะรับรองเลยฮะ นะครับ นะ แล้วก็ ไปดีกว่าเดี๋ยวจะได้ไม่มืดนะครับท้องฟ้านะครับโอ้โหดูท้องฟ้านะครับเพื่อนนะ ให้ท่านดูนะครับผมชอบมองฟ้าครับไม่รู้เป็นไร นะฮะท่านดูเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ เห็นไหมครับ ทุกท่านครับเวลาเครียดๆลองมองท้องฟ้ามองสีเขียวๆสีฟ้าๆดูสิครับ ท่านจะสบายใจจริงๆนะฮะนี่ฮะท่านดูเลยครับเนี่ยท่านดู และพยายามหาแหล่งธรรมชาติใกล้บ้านท่านนะครับอ่างเก็บน้ำ อ่าห้วยหนองคลองบึงนะฮะเนี่ยท่านดูนะฮะ ท่านดูนะครับมันสบายใจจริงๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ปล่อยนกปล่อยปลานะครับแค่นี้นู่นกระโดดนะฮะกระโดดแล้วครับเห็นไหม นะครับ นะ นะฮะ ก็ นี่นะครับ ขอบคุณนะฮะที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ มีแต่หัวโล้น <laughs> ตอนนี้พระตั้มก็ หัวเหมือนกันแล้วครับเป็นไปตามคำทำนายของคนนั้นนะครับที่เขาพูดนะฮะ มีผีเสื้อด้วยครับทุกท่านนี่เนาะ เงียบสงบจริงๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ นะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรดีๆผมจะมาลงให้ท่านดูใหม่นะครับเดี๋ยวเย็นนี้อาจจะมีไลฟ์ยาวหน่อยนึง นะครับเดี๋ยวเย็นนี้จะมีการไลฟ์ยาวหน่อยนึงนะฮะ แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งวันนี้ขออนุญาตลาท่านก่อนเอาลงเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับสาธุธรรมะสวัสดีครับ อามิตาพุทธครับ นะฮะ